ไม่
ใช่ค่ะ
อยากได้ทำไมอ่ะโอ๊ยได้หมด
ขอจับหน่อยเธออยากได้แอบดูการ์ดดิแอบดูได้
มันใช่มันใช่มันใช่พิเศษ
เขียนมากเลยอะแม่
ให้ฉีกไหมเผื่อเราขาด
จริงๆอยากได้ตัวนี้แต่พูดว่าไม่อยากได้ตัวนี้เป็นการแก้เคล็ด
ไม่อยากได้กระต่ายไม่อยากได้สีเลยอยากได้ตัวนี้เลย ช่วงเวลารถติดนะคะ ช่วงเวลารถติดทำอะไรช่วงเวลารถติดแกะกล่องจุ่ม ว่าจะไหม้แล้วว่าจะไหม้วันนี้หมดตังไปประมาณแบบ 2,000 อุ้ยแกะเลยคุณน้า
แน่นเกินคุณนะ
อุ้ยเธอฉีกอย่างนั้นเลยเหรอ
ฉีกอย่างนี้แหละ
เราค่อยๆฉีกไหมเผื่อเราขาด
โอ้ย ตื่นเต้นไม่ได้อะไรอ่ะ
อุ้ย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 อะไรอ่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ยไม่ได้กระป๋องอ่ะเสียใจนะ
อุ้ยเธอ
อย่าบอกนะว่าได้
ให้น้องเลือกอันที่หนักนี่ไงความสามารถพิเศษ
เขียนมากเลยอ่ะแม่
เดี๋ยวก่อน
แม่หนูได้อีผัว
เข้ากล้องด้วย
หนูได้อีผัวแน่นอน 100% หนูไม่แกะแล้วเดี๋ยวหนูเอาไปขายต่อ
เอา
นี่ไง กูไม่น่าเลย
เพราะว่าน้ำพูดว่าได้ผูกตัวแบบตัวน้องนี้แน
ไม่อยากได้
่นอน
อ่ะ มีใครจะเอาไหมคะขายต่อ
นี่นี่นี่ นี่นี่อ๋อไม่แกะเลยเหรอ
ไม่แกะ
นี่กล่องฉันยังอยู่แบบสมบูรณ์สุดๆดูสิดูกล่องฉันแกะแบบสมบูรณ์สุดๆ
ไม่อยากได้ โอ้โหตัวไหนก็ได้อะที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย
แล้วเรายังไงเราไม่ลุ้นเลยเหรอเราก็คือแบบ
ก็รู้แล้วไง ไม่อยากได้ตัวนั้นขอจับหน่อย
ว้า
ขอจับหน่อยเธออยากได้แอบดูการ์ดดิขอจับหน่อย
ย ฉันว่าฉันได้ตัวที่ฉันเอ๊ะ
เธอดูการ์ดไปยัง
แอบเห็นแวบๆอ่ะเป็นฟ้าฟ้า มันจะมีตัวนี้ที่อยากได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ชอบแต่ไม่น่าใช่ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้อยู่
น้องดูเหมือนใส่เหมือนดูใส่เหมือนใส่หมวกอะไรสักอย่างเออใช่ตัวนี้แหละเพราะใส่หมวก
แต่รู้สึกจะเป็นตัวนี้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ย
เออ
เราควรจะเปิดการ์ดโดยที่ไม่เปิดซองไหม
ถ้าไม่ได้คิดจะขายแกะซองแต่ถ้าคิดจะขายไม่ต้องแกะเช็คการ์ดพอ
ผมว่ามันหาไม่ได้แล้ว
ณตอนนี้
ใช่
ณตอนนี้
ก็ควรจะต้องมี
หาซื้อไม่ได้
ซึ่ง อู่มือโชว์การ์ดเสร็จเรียบร้อย
อุ้ยน่ารักอยู่นะแม่
ไม่ขาย
ท่อดับเพลิงน่ารัก
งั้นเราจะ
แกะเลย
ทำการแกะเลย น่ารัก
น่ารักนี่ไงมีฐานด้วย
น้องน่ารักอยู่นะทุกคนจุดุง
โชว์ตัวใกล้ๆดิโชว์ตัวใกล้ๆ
หาไม่ได้กันดีนะ
น้องบูเป็นกำลังใจให้
<laughs> สีฟ้าหรือเปล่าอยากได้สีฟ้าอยากได้สีฟ้าฮ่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 า
บูเป็นกำลังใจ
เราอยากได้สีฟ้าแต่ไม่รู้ได้ไหม ค่อยๆแกะหรออุ้ยเสียดายซอง
เห็นสีแล้ว
ปาน เฮ้ยสีอะไรอะ
สีส้มปะ
สีส้มเหรอ
นี่ไงเนี่ย
ฮะ ฮะ
สีส้ม
อยากได้สีฟ้า
แต่สีส้มก็น่ารั
ส้มไหนส้มนี้หรอ
ก ใช่นี่ส้มนี้
ส้มนี้หรอ อุ้ยน้องแกะรอบเลยเหรอ
ใช่ซื้อต่อ200ครึ่งราคา
อุ้ย มีซื้อต่อครึ่งราคาด้วยอุ้ยอะไรกันวะ
ก็ไม่อยากได้ไงเอาไปต่อทุน
ชึง
50%
ชึง จีจมเลยจีจมไม่ใช่จีฟ้าอยากได้สีฟ้า
นี่ไงขายต่อน้อง
น้องขอซื้อ200บ้าเปล่า
แล้ว
เห็นเพื่อนได้ secret อิจฉาเขา มีคนซื้อให้เขาจากญี่ปุ่นแล้วเขาได้ secret ก็เลยอยากลอง ไปต่อค่ะ อุ๊ย
อย่าแอบดู มันไม่ลุ้น
ว้าย เอาจริงๆนะตัวเนี้ย
ไหนดูสิ
รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่อยากได้
จริงปะ
เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่เราชอบ
ฉันแอบดูก่อน
เล่น เรารู้สึกว่ามันใช่
ฉันแอบดูได้
มันใช่ มันใช่มันเป็นอันที่เราชอบ
เอาอะไรไหนตัวอะไรไหนพูดมากีฬาอะไร
ต่อยมวย
เอ้ยถูกต้อง
น้องต่อยมวยจริงๆด้วย
เออ แกะเลยแกะเลย
เพราะว่าแอบเห็นฐานมัน ป้าแนวป้าแนว
ทำไมบูต้องมีแฟนเป็นหัวกะโหลกก็ไม่เข้าใจ
เธอต้องไปถามคนที่ ดีไซน์อุ้ยนั่นนั่นนั่นนะ น่ารักสุดเจอแฟนมาสิ น้ำเงิน มันเป็นสีน้ำเงิน
ต่อกัน
ไปกันเลยอุ้ยอุ้ย
วายแม่มึง
นี่ไงต่อย กัน
ต่อกันไม่ใช่ต่อยกันปะโท
ขอโทษสมควรที่สังควรได้อันเนี้ยจริงๆครูที่ค่ายมวยก็คือด่าแล้วนะเพราะว่าไม่ไปต่อยเลย
น่ารักมากเขาไม่ได้ต่อยกันเลยปะเขาหัวจุ่มกันปะเอาจริง
ยังไม่ได้
งงนะ
เอาหัวจุ่มกันแบบต่อยแบบเอาหัวชนกัน
เออ
น่ารักน้องทุกคน ดูดิ
ใส่สลับแน่เลยเดี๋ยวอันนี้ใหม่
เหมาะกับเราดาดาดา หรือเขาเอาหัวชนกัน
ก็คือแบบหันข้างก็ได้ ข้างหรือว่าหันหน้าก็ได้
หันข้างเลยหันหน้าก็ได้เหมาะกับฉันผู้หญิงต่อยตี <laughs> หายากอยู่นะเลยซื้อ ที่ชาร์จซะเลย เป็น Lightning สำหรับ iPhone แล้วเราก็มีเครื่อง Samsung ด้วยเราก็เลยซื้อน้อง Cry Baby มาด้วยเพราะว่าบูไม่ทำไทยสีทำไมไม่เข้าใจแกะไหนกันดีน้อง Cry Baby ก่อน โอ้โหแกะยากสุดๆเฮ้ย ความชั่วก็คือจะแอบดูการ์ดอีกแล้ว
อยากได้สีอะไร
อยากได้สีฟ้าหรือกระต่ายหรือปรับได้ได้หมดได้ได้หมดได้ได้หมดแต่แบบแอบรู้สึกว่าแบบ
ห้ามแอบดู
โกงใช่ป่ะ
เอ้าไม่มีการนี่หว่า
มีอ๋อมันเป็นแบบ
ธรรมดาใช่
การธรรมดาไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร
ใช่
ยัง
สายสีเลย Oh no! โมโจโจโจป่ะ
เป็นตัวนี้ไม่
ไม่ใช่ค่ะเบบี้
อยากได้ ได้หมดไม่ใช่ตัว Crybaby ด้วยอ่ะ
ไอตัวโกง
ได้หมดตัวโกงเหรอทำไมอ่ะโอ๊ย
เธอมันร้ายเธอได้ตัวร้าย
ว่าฉันเป็นคนร้ายๆเหรอทุกคนรู้ไว้เลยนะว่าฉันเป็นคนร้ายแบบไม่ธรรมดา
เอ็นดูอะ
อย่าเล่นกับระบบอย่าเล่นกับฉันแต่เบบี้ไม่แม่10 ตัวได้ตัวนี้
โมโจโจโจ
เพราะอะไรเพราะอะไร อะไรทำไม ฮะทำไมฉันทำอะไรผิด ฉันทำอะไรผิด ฉันได้ตัวนี้ อยากได้กระต่ายไม่ได้อยากได้สีฟ้าไม่ได้เมื่อกี้ดอกไม้ไปทีนึงละอยากได้สีฟ้าได้สีส้มงงมาก
ต้องบอกตัวที่ไม่อยากได้ต้องบอกไม่ต้องพูดว่าไม่อยากได้ตัวนี้คือจริงๆอยากได้ตัวนี้แต่พูดว่าไม่อยากได้ตัวนี้เป็นการแก้เคล็ด
โอเค
สมมุติอยากได้สีฟ้าบอกว่าไม่อยากได้สีฟ้า งี้
ไม่อยากได้สี อะไรวะ ขอส่องก่อนไม่อยากได้กระต่ายไม่อยากได้สีม่วงมีด้วย ตัวนี้ตลกมากไม่อยากได้ตัวนี้เลยจริง มีการไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีมันเป็นแบบอันนี้ธรรมดา
มันจับไม่รู้หรอกนะปะโถ
พยายามทำเหมือนคนอื่นที่แบบอุ้ยเขาจับแล้วเขาก็จะแบบ
เออแต่สีม่วงน่ารัก
อะไรนะอะไรนะแต่สี ไม่ชอบสีม่วงเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ชอบสีฟ้า
Aquarius เย้ได้แล้วไม่ชอบสีฟ้า
ไม่ชอบสีฟ้าเลยทุกคนไม่ชอบสีฟ้าเลย
เห็นไหมแก้เคล็ด
ไม่ชอบสีฟ้าเลย
<laughs> แก้เคล็ดได้จริง
ได้แล้วได้แล้วอย่างน้อย 2,000 วันนี้ก็ประสบความสำเร็จคืออยากได้2 อัน